สวัสดีครับ ก็มาต่อกับฟิสิกส์อะตอมนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะเน้นโฟกัสไปที่แบบจำลองอะตอมของนิวโบลนะครับ ก็เราจะเรียนลึกยิ่งกว่าที่ในวิชาเคมีสอนนะฮะก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อ มาดูก่อนว่าแบบจำลองอะตอมก่อนหน้ามีปัญหาอะไรนะครับทำให้ต้องนิวโบลถึงได้บอกว่าให้แก้แก้แก้ประมาณนี้นะฮะ ก็ แบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับเขาบอกว่าโปรตอนอยู่ตรงกลางอิเล็กตรอนอยู่ล้อมรอบเนาะ ก็ ปัญหาก็คือการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ยโดยปกตินะครับมันจะมีการสูญเสียพลังงานบางส่วน ถ้าไม่มีการใส่พลังงานเข้าไปเพิ่มเนาะ ทีเนี้ย การเคลื่อนที่เป็นวงกลมของอิเล็กตรอนโดยที่มันไม่มีอะไรมาปล่อยข้างหลังมาเลยเนี่ยคือมันจะโคจรเฉยๆเลยอ่ะไม่ได้ มันต้องมีการสูญเสียพลังงานบ้างเนื่องจากว่าการเคลื่อนที่ไม่คงที่เนาะเกิดความเร่งขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาพบเนาะคืออิเล็กตรอนมันไม่มีการคายพลังงาน ไม่มีการคายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรออกมาเลย แสดงว่ามันต้องมีเงื่อนไขอย่างอื่นที่ทำให้มันไม่เป็นไปตามนี้เนาะ นิวโบเลยบอกว่า อย่างแรกเลยนะครับเขาขอศึกษาแค่ไฮโดรเจน โปรตอน 1 ตัวอิเล็กตรอน 1 ตัวเท่านั้นนะครับ และให้เงื่อนไขไว้ 2 อย่าง อย่างแรกเลย คือโมเมนตัมเชิงมุมของอิเล็กตรอนต้องเป็นค่าคงที่ และต้องเท่ากับค่านี้ ปึ่งนี่เลยนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นค่าโมเมนตัมเชิงมุมนะฮะ ด้านขวาจะเป็นค่าคงที่คูณอยู่กับ n ก็คือมันคือ n คูณกับ h bar นะครับ เราจะนิยามว่าค่าคงที่ของแพลงค์หารด้วย2พายคือ h bar แล้ว n คืออะไรเนาะ n นะครับ เราเรียกมันว่าเลขควอนตัมแต่เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับว่าแล้วมันมีความหมายอะไรได้อีก ความหมายของ n เยอะมากนะฮะ อย่างถัดมา แบบจำลองอะตอมของนิวโบบอกว่าอิเล็กตรอนสามารถเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานได้ตามปริมาณพลังงานที่ได้รับหรือคายออกมา คำว่าเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานเขากำลังจะสื่อว่า ถ้าโปรตอนอยู่ตรงกลาง มีอิเล็กตรอนล้อมรอบ อิเล็กตรอน มันสามารถแบ่งตัวเองตามระดับชั้นพลังงานได้ อย่างที่ 1 อย่างที่ 2 มันอยู่ชั้นไหนก็ได้ แล้วแต่พลังงานของอิเล็กตรอนณขณะนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้นะครับ เราควรจะหาอย่างน้อยก็คือควรจะหาพลังงานของแต่ละระดับชั้นได้ แต่นิวโบบอกว่าหาได้ 4 อย่างเลย รัศมีอะตอม พลังงาน แล้วก็ความเร็วอิเล็กตรอน อย่างสุดท้ายคือความถี่นะครับ ปกติเราจะเริ่มจากหาอันนี้ แล้วไล่ไปหาอันนี้ หาอันนี้ แล้วความถี่จะเป็นอันสุดท้าย เพราะว่าถ้าเรารู้แค่ 2 ตัวนี้อย่างที่เหลือจะหาได้ง่ายทั้งหมดนะครับ มาดูกันที่รัศมีอะตอมก่อน ทีนี้เราเลือกศึกษาเป็นไฮโดรเจนเนาะ มีประจุบวกตรงกลาง อิเล็กตรอนล้อมรอบ การเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือแรงสู่ศูนย์กลางเนาะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ K Q1 Q2 ส่วน R กำลัง2เนาะ ซึ่ง K เนี่ยติดไว้ก่อนนะครับ Q1 Q2 ก็คือ E แต่เป็น E ยกกำลัง2ส่วน R กำลัง2นะครับ ทีนี้ขอพูดเผื่อไว้ก่อนนะฮะ เผื่อใครสงสัยว่าครูทำไมครูเขียนเป็น K ทำไมไม่เขียนเป็นอันนี้เลยล่ะ ดูเท่กว่าเยอะ มันเยอะนะฮะ ก็เลยเขียน K ตัวเดียว แค่นั้นเลย ทีนี้เรารู้ว่าจากการสมการการเคลื่อนที่ใน วงกลมเนี่ย มันคือแรงสู่ศูนย์กลางเท่ากับ mv ยกกำลัง2ส่วน r นะครับ ทีนี้ต่อมา เราเอา เจ้าตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ จะได้เป็น k e ยกกำลัง2ส่วนด้วย rn mv กำลัง2ส่วนด้วย rn ขอใส่ n ห้อยไว้ที่ v กับ r ไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยบอกว่าทำไมเนาะ กำลัง2หายไปปุ๊บแล้วก็ตัดข้างล่างก่อนทิ้งไป ทีนี้ต่อมามาดูเงื่อนไขของนิวโบเนาะ m v r เท่ากับ n h bar ห้อย n ไว้เนาะ ทีนี้เราจะมาหา rn เนาะ ดังนั้นอะไรที่เป็น เราจะให้เป็น vn ไว้ก่อนเนาะ เพราะเรา ติดทั้ง v ติดทั้ง r เราเลยจะหา v เข้ามาแทนให้เขาเนาะ ก็จะได้เป็น nh bar หารด้วย mn หารด้วยไม่ใช่ mn m ธรรมดาเนาะ แล้วก็ rn ทีนี้ขอห้อย e ไว้ด้วยเนาะ เป็นมวลของอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็เอา v เข้าไปแทนได้เลย ก็จะกลายเป็น k e ยกกำลังสองส่วนด้วย rn เท่ากับ m อันนี้ me แล้วกันเนาะ แทนกำลังสองเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะครับ เป็น n กำลังสอง h bar กำลังสอง หารด้วย me กำลังสอง rn กำลังสอง ตัดค่าที่เกินออกนะครับ ย้ายข้างนิดหน่อยเราก็จะได้ว่า r n จะมีค่าเท่ากับ h bar หารด้วย me k e กำลังสองทั้งหมดนี้คูณกับ r 1เราจะเรียกค่านี้นะครับว่าปุ๊บ มันติดปุ๊บค่านี้เราจะเรียกว่า รัศมี r1 นะครับทำไมเขียน n ต้องเขียน n กำลังสองเนาะ n กำลังสองนะครับ รัศมี เริ่มต้นนะครับที่ระดับชั้นพลังงานต่ำสุดก็คือถ้าอิเล็กตรอน มีการแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ เขาบอกว่าชั้นแรกจะมีค่าเท่ากับค่านี้ นะครับ ทีนี้มันก็จะไปตอบคำถามว่าในสมัยม.4 ที่เราเรียนในเคมีนะครับว่าทำไมยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นระดับชั้นมันจะแคบลงแคบลงเนาะเพราะว่ามันเป็น n กำลังสองนะครับ ประมาณนี้ ข้อถัดไปนะครับ en ข้อนี้นะครับมาทำไง เอาละเราบอกว่าพลังงานรวมทั้งหมดนะครับ ต้องเท่ากับพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ แต่ทีนี้ด้วยความที่พลังงานจลน์พลังงานศักย์มันมีหลายตำแหน่งเนาะ เราจะคิดว่าพลังงานจลน์ และพลังงานศักย์มีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราลองเอาไปแทนดูเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปรากฏว่าพลังงานรวมจะเท่ากับ2เท่าของพลังงานศักย์หรือพลังงานจลน์ ดังนั้น เราจะใช้วิธีคิดว่าพลังงานศักย์เท่ากับพลังงานถ้ามันเท่ากันและบวกกันต้องเท่ากับพลังงาน รวมเนาะเราเลยบอกว่างั้นเอางี้ละกัน พลังงานศักย์ของเรา จะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของพลังงานรวม นะครับประมาณนี้เนาะ และ ทีนี้ต่อมานะครับ ครูมาเริ่มจากพลังงานศักย์ก่อนแล้วกันเนาะเนื่องจากพลังงานศักย์มันเป็นอิเล็กตรอน กับโปรตอนนะครับดังนั้นมันต้องติดลบ K E กำลังสองส่วน R ติดไปก่อนแล้วเป็น I ห้อย N ด้วย ต่อไปพลังงานจลน์นะครับ เนื่องจากว่าพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์มีค่าเท่ากันทั้งคู่เนาะ แต่ว่าเขาต้องเอาไปกันคนละครึ่งดังนั้น พลังงานศักย์จะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของพลังงาน พลังงานจลน์นะครับต้องมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์หรือ เป็นใส่เศษ1ส่วน2ของพลังงานศักย์นะครับ ปึ๊บ ตามนี้เลย เอาละต่อมาบวกเลขให้เรียบร้อยเนาะมันจะได้เป็นลบ1ส่วน2 k e กำลัง2ส่วนด้วย rn กำลัง2ทีนี้ เราเอา rn ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเข้าไปแทนปึ้ง ก็จะได้ว่าเป็น ลบ เศษ1ส่วน2 k e กำลัง2ส่วนด้วย r 1และคูณด้วย1ส่วน n กำลัง2เอาละและเราจะเรียกทั้งชุดนี้ว่าคือ e 1หรือระดับชั้นพลังงานระดับแรกสุดหรือระดับพื้นนะครับมีหลายคำมากแต่เดี๋ยวค่อยเจอกันในโจทย์ละกันเนาะลบ e 1ส่วนด้วย n กำลัง2โดยปกตินะครับถ้าเป็นของไฮโดรเจนครูจะเริ่มจะจำได้นะฮะพลังงานชั้นแรกจะเป็นระดับชั้นพลังงานที่พลังงานต่ำที่สุดแต่เลขจะเยอะที่สุด ระดับชั้นที่2นะครับทุกคนก็ไปลองแทนเลขได้เนาะมันจะเป็นลบ เท่าไหร่นะ 3.4 อิเล็กตรอน แล้วก็ e 3จะเป็นติดลบ 1.51 อิเล็กตรอน และจำไว้นะครับว่ายิ่งสูงชั้นนอกสุดจะต้องมีพลังงานเป็น0นะครับ สังเกตเนาะพลังงานระดับ E1 จะเป็นพลังงานที่ต่ำที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงขนาดจะเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรเนาะอิเล็กตรอนกับโปรตอนอยู่ใกล้กันมากๆนะครับระดับ ปริมาณพลังงานศักย์ควรจะเยอะที่สุดแต่ว่าเป็นระดับพลังงานศักย์ที่ต่ำที่สุดนะครับประมาณนี้ น่าจะพอเข้าใจเนาะ ต่อมานะครับอิเล็กตรอนนะครับ อันนี้พลังความเร็วของอิเล็กตรอนจะไม่ยากละ เรารู้ว่า m v r เท่ากับ n h bar ห้อย n หมดเลย vn ของเราเท่ากับ n h bar หารด้วย m n r n แล้วเราเอา rn ข้างบนมาแทนเนาะ ก็จะกลายเป็น n h bar หารด้วย เอา n ออกมาอะไรแล้วกันเนาะ ก็จะกลายเป็น h bar m m n แล้ว m e m e r 1แล้วคูณด้วย 1 ส่วน n อ่ะเราก็จะบอกว่านี้คือ v 1เนาะ ก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่อิเล็กตรอนห่างออกไปจากโปรตอนเรื่อยๆ ความเร็วของเขาจะค่อยๆ ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปคือความถี่เนาะ อันนี้จะง่ายสุดละ เรารู้ว่า v เท่ากับโอเมก้า r โอเมก้าเท่ากับ2พาย r f อ่ะครูเขียนเอา r อยู่ใกล้ๆกันเนาะ เพราะครูจะตั้งใจจะเขียน n ห้อยไว้ แล้วเราก็จะรู้ว่า f ห้อย n นะครับ จะมีค่าเท่ากับ vn ส่วนด้วย2พาย rn แล้วเราก็จัดการเอาทั้ง rn และ vn เข้ามาแทนเนาะ มันจะได้เป็น v 1แล้วก็ส่วนด้วย2พาย r 1แล้วคูณด้วย1ส่วน n ยกกำลัง3อันนี้จะเป็น f 1ของเราเนาะทีนี้นะครับ ในบรรดาทั้งหมดนะครับ ครูขอย้ำว่าระดับชั้นพลังงานจะเป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปคำนวณอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณนี้อ่ะต่อมา คือเราจะมาสร้างคำอธิบายการเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานนะครับ ก็โดยปกติเนาะ ถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาขอย้าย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 อุ้ยอยู่ข้างล่างนี้แล้วกันปุ๊บ แล้วย้ายขึ้นไปปุ๊บ อ่ะเขาย้ายจากพลังงานต่ำไปยังพลังงานสูง แสดงว่าเขาต้องมีการดูดกลืนพลังงานนะครับข้างนอกอะไรบางอย่างเนาะ ซึ่งโดยปกติเราจะถือว่าดูดซับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราจะเรียกอนุภาคของพลังงานนั้นเราเรียกว่าโฟตอนอ่ะเรียกไว้ก่อนนะ เพราะตอนหลังจากนี้ครูจะใช้คำว่าโฟตอนเยอะมากเลย ในทำนองเดียวกัน ถ้าอิเล็กตรอนอยู่บนชั้นที่ 3 เคลื่อนที่ตกลงมามันเคลื่อนที่จากพลังงานสูงไปเป็นพลังงานที่ต่ำลง ดังนั้นมันต้องมีการคายพลังงานออกมา คายในรูปของโฟตอน และพลังงานนั้นสามารถสังเกตได้ว่ามันคือพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้อ่ะซึ่งในระดับแต่ละระดับชั้นพลังงานเนาะจะมีระดับชั้นพลังงานของตัวเองอยู่ เราเรียกระดับพลังงานนั้นว่าค่าพลังงาน ionization ซึ่งเราน่าจะเรียนมาในเรื่องตารางธาตุในเคมีมาแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ เราจะมีชื่ออนุกรมสเปกตรัมของไฮโดรเจนนะฮะ ปกติเราจะเน้นย้ำไปที่อนุกรมของคนที่2เนาะทำไมเราเน้นย้ำคนของคนที่2เพราะของคนที่2เนี่ย จะเป็นของคนที่อยู่ในย่าน visible light นะครับ หรือแสงที่เรามองเห็น ก็คือมันมีการดูดหรือกาคายพลังงานเนี้ยในย่านนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ส่วนอันขวามือนะครับครูเคยเจอเป็นโจทย์ แต่เป็นข้อสอบยุคเก่ามากๆ อาจจะไม่ต้องเน้นมากก็ได้เนาะคือเหมือนถามว่า ถ้าอิเล็กตรอนเริ่มที่นี่ แล้วถามว่ามันจะสามารถตกได้กี่แบบอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เอาละต่อมา ทีนี้ ครูขอเพิ่มนิดนึงเนาะ โดยปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราเรียนในโรงเรียนเนี่ยเขาจะเริ่มจากมีสูตรของความยาวคลื่นของริชเบิร์กมาให้ ซึ่งครูจำไม่ได้แล้วมันน่าจะประมาณนี้มั้ง ni ลบ nf กำลังสองซึ่งครูขอบอกไว้นะครับว่าครูไม่จำสูตรนี้นะจำไม่ได้ ก็ ไล่ตามประวัติศาสตร์นะฮะ อันนี้เป็นเนื้อหานอกความรู้เพิ่มเติมนะฮะ ถ้าไล่ตามประวัติศาสตร์ ริชเบิร์กจะคิดสูตรนี้ขึ้นมาก่อน เอ้ยไม่ใช่ ทั้งนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ทั้ง 5 คนนี้จะคิด ความยาวคลื่นแต่ละแบบขึ้นมาก่อน อันนี้คือของ 5 คนนะฮะ ซึ่งมีบัลเมอร์นะครับเป็นคุณครูด้วย คุณครูโรงเรียนมัธยมปลายนี่แหละ คิดสูตรขึ้นมาได้นะฮะ แล้วริชเบิร์กก็บอกว่างั้นขอยุบรวมแล้วกันกลายเป็นสูตรนี้ แล้วบอกให้ว่าไฮโดรเจนเนี่ยใช้สูตรนี้อธิบายได้แน่นอน ในการเปลี่ยนลำดับชั้นพลังงาน แล้วนิวโบค่อยมานำเสนอสมการที่อยู่ในหน้านี้ ว่าแบบนี้แหละแน่นอน 100% แต่นะครับเวลาทำข้อสอบครูก็จะแนะนำว่าเราเข้าใจทฤษฎีหรือกระบวนการในการคิดที่มาของเขาหน่อยก็ดี แต่เวลาทำข้อสอบ A level นะครับสูตรนี้สูตรเดียว ที่เหลือเป็นแค่สิ่งที่แต่งเติมเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ เอาละก็คลิปนี้น่าจะหนักหน่วงเอาเรื่องนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาทำโจทย์กัน ก็ ขอปิดเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ